สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากฟิลิปปินส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Mallari สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวได้เล่าถึงผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีเหตุจำเป็นต้องกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อที่เขาจะหาวิธีการรักษาแฟนสาว ที่กำลังป่วยหนัก แต่ทว่าการกลับมาในครั้งนี้ มันได้ทำให้เขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์อันน่าขนลุก รวมไปถึงความลับอันมืดดำที่ถูกปิดซ่อนมานานหลายปี เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับโจนาธาน หมอหนุ่มสุดหล่อ ที่ตอนนี้เขากำลังขอแอกเนสแฟนสาวของเขาแต่งงาน และแน่นอนว่าเธอก็ตอบตกลงนะครับ ทั้งคู่วาดฝัน ว่าจะสร้างครอบครัวที่แสนอบอุ่นด้วยกัน แต่ทุกอย่างก็พังทลายลง เมื่ออยู่ดีๆแอกเนสเกิดล้มป่วยอย่างกระทันหัน เปอร์เซ็นต์รอดของเธอต่ำมาก โจนาธานจึงจำเป็นต้องกลับไปยังบ้านเกิด ที่ตั้งอยู่ในเมืองมากาลัง ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตระกูล Mallari สายเลือดของเขานั่นเอง โดยเขาเชื่อว่าที่นี่มีบางอย่าง ที่จะสามารถช่วยแฟนสาวของเขาได้ และการกลับมาในครั้งนี้ ก็มีลูคัสเพื่อนของเขาเดินทางมาด้วย ซึ่งลูคัสนั้นเป็นภราดา อยู่ประจำอีกเมืองนะครับ แต่เมื่อเขาทราบว่าโจนาธานจะกลับมา เขาจึงทำเรื่องย้ายมาประจำที่โบสถ์เมืองนี้ชั่วคราว และในขณะที่เขาไปรายงานตัว เขาก็บังเอิญได้เจอกับหลวงพ่อมาร์คที่กำลังโดนสาวซองอย่างดีดี้แบล็กเมล เขาที่เห็นจึงรีบเข้าไปช่วย ต่อมา หลวงพ่อก็ได้พาเขาไปที่ห้องพัก ซึ่งเขาก็เห็นว่าในนั้น มันมีรูปปั้นของหลวงพ่อเซเวริโนได้ตั้งอยู่ และจู่ๆหลวงพ่อมาร์กก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง ท่านเล่าว่าเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง หลวงพ่อเซเวริโนเคยประจำอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ ท่านเหมือนกับศาลเตี้ยที่คอยจัดการคนชั่ว แต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน พวกเขาจึงได้ซ่อนรูปปั้นของท่านเอาไว้ ตัดฉากมาที่โจนาธาน ตอนนี้เขาก็บังเอิญได้เจอกับม้วนฟิล์ม เขากับลูคัสจึงได้เอามาเปิดดู ซึ่งก็ทำให้เขารู้ว่า นี่คือม้วนฟิล์มของจอห์นเร Mallari ที่ถูกถ่ายไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบแปด โดยเนื้อหาในนั้นเป็นการเล่าเรื่องราวของตระกูล แต่ที่มันน่าแปลกใจ คือจอห์นเรย์ได้เอ่ยชื่อโจนาธานในวิดีโอด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เขางง ว่าจอห์นเรย์รู้จักเขาได้ยังไง ทั้งที่ตอนนั้นเขายังเป็นวุ้นอยู่เลย เช้าวันต่อมา ตำรวจก็ได้มาที่บ้าน เนื่องจากพวกเขาได้รับแจ้ง ว่าดีดี้ถูกพบเป็นศพอยู่ในป่า ทางตำรวจก็มีมูลสงสัย ว่าเป็นฝีมือของโจนาธานหรือเปล่า เพราะตั้งแต่เขากลับมา เหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้น และที่ตำรวจพุ่งเป้ามาที่เขา ก็เพราะเขาเป็นหนึ่งในทายาทตระกูล Mallari นะครับ แต่ยังไงก็ตาม พวกตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แถมลูคัสยังยืนยันว่าเขา นั้นอยู่กับโจนาธานตลอด นั่นจึงทำให้โจนาธาน รอดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ต่อมา ลูคัสก็ได้ถามกับโจนาธานว่า ทำไมเขาถึงคิดว่าบ้านหลังนี้ จะสามารถช่วยแอกเนสได้ โจนาธานจึงเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาฝันเห็นย่าทวดดอนยา ที่กำลังกินอะไรบางอย่าง เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อ และในความฝัน เขาก็ได้หยิบสร้อยของเธอมาใส่ แต่จู่ๆลุงทวดจอห์นเลก็ได้โผล่เข้ามา และในบ้านหลังนี้ก็มีผีอยู่เต็มไปหมด สักพัก เสียงของหลวงพ่อเซเวริโนก็ได้ดังขึ้น ไม่นานเขาก็หลุดออกมาจากความฝัน แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ หลังจากที่เขาตื่น เขาพบว่าสร้อยของย่าทวด มันมาอยู่ที่คอของเขาจริงๆ เขาทั้งพูดพร้อมกับชี้มือไปที่รูปวาด ซึ่งก็เห็นว่ารูปของย่าทวดมีเพียงวันเกิด เขาจึงคิดว่าบางที ย่าทวดอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ และหนังก็ได้ตัดมาที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งจอห์นเรย์เขามีธุระที่ต้องกลับมาบ้าน แต่พอเขาเรียกหาคนรับใช้ ก็ไม่มีใครตอบนะครับ เขาจึงได้เดินเข้าไปดู ซึ่งมันก็ทำให้เขา ได้เจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ เธอบอกว่าเธอชื่อมาเรียกาปัก เป็นหัวหน้าคนรับใช้ ที่ดูแลตระกูลนี้มาตั้งแต่รุ่นของทวด จนมาถึงปัจจุบัน เธอบอกให้จอห์นเรย์ลงไปที่ห้องใต้ดิน ทุกคนกำลังรอเขาอยู่ พอจอห์นเรย์ได้เดินลงไป เขาก็ได้เจอกับคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังมุงดูวิดีโอที่เขาถ่าย ทุกคนก็ต่างหัวเราะชอบใจ ที่ได้เห็นตัวเองในจอ แต่รู้ไหมครับ ว่าวิดีโอที่เขาถ่ายนั้น มันเป็นวิดีโอสารคดีเกี่ยวกับคนตาย และไม่นานใบหน้าของทุกคนก็กลายเป็นผี เขาที่ตกใจก็รีบวิ่งขึ้นมาข้างบน ซึ่งก็ทำให้เขาได้พบกับกอนชิง หญิงที่เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ เขาจึงได้ถามกับเธอ ว่าที่นี่มีใครอยู่บ้าง กอนชิงก็บอกนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีพวกเราอยู่กันแค่สองคน แต่สักพักเสียงของเฟริซิตี้ ภรรยาของเขาก็ได้ดังขึ้น ซึ่งเธอแอบมาเซอร์ไพรส์เขา แต่ในคืนวันนั้น ขณะที่จอห์นเลกำลังนอนหลับ จู่ๆความฝันของเขา ก็บังเอิญไปตรงกับความฝันของโจนาธาน ซึ่งเป็นฉากที่ทั้งคู่ได้เจอกันอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แต่โจนาธานก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง และก่อนที่ทั้งคู่จะหลุดออกมา จอห์นเรก็เผลอหยิบเอาผ้าห่มของโจนาธานติดมือมาด้วย นั่นจึงทำให้เขารู้ว่า เขาสามารถหยิบเอาสิ่งของออกมาจากห้วงเวลานั้นได้ ตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบัน ตอนนี้โจนาธานก็จะไปเยี่ยมหลุมศพของจอห์นเร แต่ในตอนนั้น เขาก็บังเอิญได้เจอกับหลวงพ่อท่านหนึ่ง ที่ยืนอยู่คนเดียว เขาจึงได้เข้าไปทัก แต่พอหลวงพ่อคนนั้นได้หันกลับมา ก็ทำให้เขาตกใจมากๆ เมื่อเขาเห็นว่านั่นคือหลวงพ่อเซเวริโน และในขณะเดียวกัน เขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากหลุมศพของจอห์นเร ที่บอกให้เขารีบกลับออกไปซะ เขาที่รู้สึกกลัว จึงวิ่งออกมาอย่างหน้าตาตื่น ซึ่งตอนนั้นเขาก็ได้พบกับหลวงพ่อมาร์คที่เดินมาพร้อมกับลูคัส แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร โจนาธานก็ได้รับแจ้ง ว่ามีเด็กโดนผีหลอกอยู่ที่บ้านของเขา และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะอามันหลานของป้าเม็ดคนรับใช้ ได้แอบพาเพื่อนๆมาที่บ้าน เพื่อพิสูจน์ว่าบ้านหลังนี้มีผีหรือเปล่า จนสุดท้ายพวกเขาก็ถูกผีหลอกแบบเต็มๆ พอโจนาธานกลับมาถึง เขาก็เห็นว่าทุกคนมีสภาพขวัญเสีย แต่จู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ยื่นม้วนวิดีโอบางอย่างให้กับเขา ซึ่งเธอบอกว่าอยากให้เขาเก็บมันเอาไว้ วันต่อมา ลูคัสก็ได้มาหาโจนาธานที่บ้าน จากนั้นเขาก็ถามว่าที่โจนาธานกลับมาที่นี่ จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ โจนาธานก็บอกนะครับ ว่าเขาต้องการหาวิธีช่วยให้แอกเนสหายป่วย แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ แอกเนสก็ได้เดินเข้ามา สีหน้าของเธอไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก เธอต่อว่าเขาที่เขาขาดการติดต่อไปหลายวัน แต่ที่ทำให้เธอต้องโมโหสุดๆ คือเขาบอกว่าเธอป่วยกำลังจะตาย และทางด้านลูคัสก็เสียใจ ที่เขาโดนโจนาธานหลอก เขาจึงถามว่าทำแบบนี้ทำไม แต่โจนาธานก็ไม่ยอมพูด แถมเขายังต่อว่าลูคัสว่าเป็นแค่หลานของคนรับใช้ ไม่ต้องเข้ามายุ่ง นั่นยิ่งทำให้ลูคัสเสียใจไปมากกว่าเดิม แต่ยังไงก็ตาม โจนาธานก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ให้กับแอกเนสฟังนะครับ เขาบอกว่าที่เขาพูดไป มันเกิดขึ้นในความฝัน โดยเขาฝันว่าเธอถูกใครบางคนทำร้าย ทางเดียวที่จะช่วยเธอได้ คือต้องหาความลับของตระกูล Mallari ให้เจอ เพราะเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า แต่โจนาธานก็ให้สัญญานะครับ ว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด ถึงแม้เขาจะเดินอยู่ในเส้นทางอันดำมืด เขาก็ยินดีที่จะยอมรับมัน แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ แอกเนสเธอเหมือนจะไม่เชื่อ เขาจึงพิสูจน์ให้เธอเห็น โดยเขาพาเธอไปดูวิดีโอม้วนที่สอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่จอห์นเรย์ได้บันทึกเอาไว้ เขาไปถ่ายตอนที่หลวงพ่อเซเวริโนย้ายมา ท่านเป็นนักบุญที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณงามความดี และดอนย่าฟากุนดาหญิงผู้เป็นแม่ เธอก็ได้มาอยู่ที่เมืองนี้ด้วย แต่ผ่านไปไม่นาน เหตุการณ์ประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆดอนย่าเธอเกิดล้มป่วย ถึงขั้นจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ด้วยอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆเธอกลับมาแข็งแรงเฉยเลย และช่วงนั้นก็มีข่าวคนชั่วในหมู่บ้าน ได้ถูกจัดการไปหลายราย พอพูดจบโจนาธานก็บอกนะครับ ว่านี่แหละคือสาเหตุ ที่เขาต้องค้นหาความลับของตระกูลมาลาลีให้เจอ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมย่าทวด ถึงกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง วันต่อมา ตำรวจก็ได้มาหาโจนาธานที่บ้าน โดยรอบนี้พวกเขาบอกว่า ป้าเม็ดคนรับใช้ที่บ้านถูกฆ่าตาย ในมือของเธอถืออะไรบางอย่าง ซึ่งพวกเขาคิดว่าน่าจะขโมยไปจากบ้านหลังนี้ แต่โจนาธานก็รอดนะครับ เพราะพวกตำรวจได้แอบดูเขาทั้งคืน แถมลูคัสยังมาเป็นพยานให้กับเขาอีกครั้ง พอตำรวจได้กลับออกไป โจนาธานก็ได้ขอโทษลูคัส ที่ตอนนั้นเขาพูดแรงไปหน่อย แต่ที่มันเป็นแบบนี้ คือเขาระแวงลูคัสนะครับ เพราะในความฝัน คนที่ทำร้ายแอกเนสก็คือลูคัสนั่นเอง ต่อมา โจนาธานก็บังเอิญได้เจอกับวิดีโอม้วนที่สาม ซึ่งจอห์นเรย์ได้เล่าถึงเรื่องราว การเดินทางข้ามเวลาของคนในตระกูลมาลาลี หรือเรียกง่ายๆว่าการถอดจิต แต่การถอดจิตในครั้งนี้ ไม่ใช่ใส่เสื้อขาว ปากคาบใบพลูเหมือนกับนางสัปเหร่อนะครับ แต่เป็นการเดินทางผ่านความฝัน ข้ามเข้าไปยังมิติ โจนาธานจึงเข้าใจทันที ว่าที่เขาฝันเห็นจอห์นเรย์ในตอนที่ยังเป็นเด็ก คือเขาย้อนอดีตกลับไปนั่นเอง นั่นหมายความว่าที่เขาฝันเห็นแอกเนสกำลังจะตาย นั่นคือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ เขาที่รู้แบบนั้น จึงจะหาทางช่วยเธอ โดยเขาจะย้อนเวลากลับไป เพื่อจะรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่จอห์นเรย์ก็ได้พูดเอาไว้ในวิดีโอนะครับ เขาบอกว่าไม่ให้โจนาธานย้อนเวลากลับมาอีก เพราะมันอันตรายเกินไป แต่โจนาธานก็ไม่ฟัง เขากุมสร้อยของย่าทวดแล้วก็ข่มตานอน นั่นจึงทำให้เขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้ และสุดท้าย เขาก็ได้พบกับความลับที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุที่ย่าทวดล้มป่วย และการที่เธอกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หนังก็เฉลยให้เรารู้ว่า ในวันนั้น หลวงพ่อเซเวริโนได้กลับไปดูอาการของแม่ จนเขารู้ว่าเธอนั้นโดนคำสาปที่พวกแม่บ้านนั้นเป็นคนทำ มาเรียกาปัก หญิงที่เป็นหัวหน้า เธอได้ปล่อยปีศาจเข้าไปในร่าง โดยเธอต้องการให้หลวงพ่อเซเวริโนคอยหาอาหารมาเลี้ยงดูปีศาจตัวนี้ ซึ่งเขาต้องสวมบทบาทเป็นนักบุญบาโทโลมิว ออกกำจัดคนบาปในยามราตรีเพื่อที่จะเอาเครื่องในของมนุษย์ มาให้กับปีศาจตนนั้นกิน และถ้าเขาไม่ทำ แม่ของเขาก็จะต้องตาย โดยความที่ไม่มีทางเลือก หลวงพ่อเซเวริโน ก็ได้ทำตามที่พวกนั้นบอกนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาต้องจัดการคนชั่วไปห้าสิบเจ็ดราย และพอปีศาจตนนั้นได้กินสิ่งที่ต้องการ อาการป่วยของแม่ก็หายไปทันที แต่อยู่มาวันหนึ่ง ข่าวของเขาก็เกิดรั่วไหล เพราะมีเด็กได้พาตำรวจมาชี้ตัว ว่าแม่ของเขานั้นถูกหลวงพ่อเซเวริโนจัดการ ทางหน่วยงานจึงสั่งลงโทษเขาจนถึงที่สุด ขณะเดียวกัน แอกเนสก็ได้ไปหาหลวงพ่อมักที่โบสถ์เพื่อที่เธออยากจะคุยอะไรบางอย่างกับลูคัส แต่พอเธอเดินเข้าไป สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆ เมื่อเธอเห็นว่าลูคัสนั้นเป็นสาวกของปีศาจ และเขาก็เป็นคนจัดการดีดี้กับป้าเม็ดก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร สายตาของเขาก็มองมาเห็นเธอพอดี เขาจึงจะเข้ามาเล่นงานเธอ แต่เธอก็หนีรอดมาได้ เธอกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะบอกเรื่องนี้ให้กับโจนาธานทราบ แต่ตอนนั้นเธอก็เห็นว่าเขานอนแน่นิ่งอยู่บนโซฟา และจู่ๆเหตุการณ์ที่คิดเอาไว้ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อแอกเนสได้ถูกลูคัสตามมาเล่นงานจริงๆ พอโจนาธานกลับมาจากมิติ เขาก็เข้าไปเล่นงานลูคัส จากนั้นเขาก็รีบเข้าไปช่วยเธอ ซึ่งประจวบเหมาะกับวิดีโอของจอห์นเรย์ได้ถูกใช้อยู่ แต่ครั้งนี้มันเป็นภาพของเฟลิซิตี้ ภรรยาของจอห์นเรย์นะครับ เธอได้เผยถึงสาเหตุว่าทำไมคำสาปของตระกูลนี้ถึงจบลงได้ หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า หลังจากที่หลวงพ่อเซเวริโนตายไป พวกแม่บ้านก็ได้จับเธอมาเป็นตัวประกัน โดยพวกนั้นบังคับให้เธอสืบทอดทายาทปีศาจ แต่จอห์นเรย์นั้นไม่ยอม เขาจึงรับจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยเขาให้ปีศาจเข้าไปในร่าง แล้วเขาก็จัดการกับพวกแม่บ้านซะ จากนั้นเขาก็บอกให้เฟลิซิตี้ หญิงที่เขารักที่สุด นำร่างของเขาไปฝังทั้งเป็น เพื่อที่เขาไม่อยากให้คนในสายเลือด ต้องสืบทอดทายาทปีศาจต่อจากเขา และนี่ก็คือสาเหตุที่เขาไล่ให้โจนาธานออกมาจากสุสาน เพื่อไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ แต่เขาก็ไม่ฟัง เพราะตอนนี้โจนาธานได้รู้แล้ว ว่าการที่จะช่วยแฟนสาวของเขาได้ ต้องทำยังไง เขาเดินทางไปยังสุสาน แล้วก็ขุดเอาร่างของจอห์นเรย์ขึ้นมา ซึ่งก็เห็นว่าจอห์นเรย์นั้นยังไม่ตาย และเหมือนว่าจอห์นเรย์จะรู้นะครับ ว่าเขาจะทำอะไร จอห์นเรย์จึงบอกว่า อย่ามายุ่งกับเส้นทางนี้เลย เขาเสียสละตัวเอง เพื่อให้คนอื่นได้มาใช้ชีวิต ขณะเดียวกัน วิญญาณของหลวงพ่อเซเวริโน ก็ได้มาบอกกับโจนาธานอีกนะครับ ว่าถ้าเขาทำแบบนั้น แอกเนสก็จะกลายเป็นอสูรตลอดไป แต่ถึงจะพูดยังไง โจนาธานเขาก็ไม่สน เขาเอาความรักเป็นใหญ่ เขาบอกว่าถ้าไม่มีเธอ ก็เหมือนกับตายทั้งเป็น และฉากก็ได้ตัดมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้โจนาธานได้มาหาแอกเนสแล้ว ซึ่งเขาก็ได้เอาหัวของจอนเลมาด้วย จากนั้นเขาก็บังคับให้เธออ้าปาก จนสุดท้าย ปีศาจมันก็สามารถเข้าไปในร่างของเธอได้ หลังจากวันนั้น แอกเนสก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอหายป่วยอย่างกระปิดทิ้ง แต่ดูเหมือนเธอ ไม่ได้ต้องการจะมีชีวิตแบบนี้นะครับ เธอยกเลิกงานแต่งงานของพวกเขา และเธอก็บอกว่าจะไม่มีลูก อาจเป็นเพราะเธอไม่อยากให้ใคร มาสืบทอดทายาทปีศาจต่อจากเธอนั่นเอง แต่ยังไงก็ตาม เธอก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป พอพูดจบ เธอก็มองขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งก็เห็นว่าพระจันทร์มันเป็นสีเลือด เธอก็บอกให้โจนาธาน ออกไปล่าเหยื่อมาให้เธอกิน และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ซาวแสงสีเสียง การดำเนินเรื่องที่มีชั้นเชิง รวมไปถึงการเข้าหลอกของผี ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนตอนจบ หนังก็ได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ